สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการย้ายต้นกล้าขิงกันค่ะ หลังจากที่เราชำไว้ได้2อาทิตย์ ตอนนี้ต้นกล้าขิงของเราก็มีการแตกใบออกมาให้เราอีกหลายใบเลยค่ะ วันนี้เราจะมาย้ายลงในตะกร้า การที่เราย้ายลงตะกร้าก็เพื่อที่จะให้เขามีการแตก หน่อแตกแขนงออกมาให้เราเยอะๆค่ะ ส่วนดินที่เราจะใช้ปลูกขิงนั้นก็จะมีดินร่วน มีขุยมะพร้าว มีปุ๋ยคอก มีใบไม้หรือจะเป็นใบไผ่ มีทรายและน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ เรามาผสมดินกันเลยค่ะ เราก็จะเทดิน เททราย และจะตามด้วยขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวก็จะช่วยให้ มีความชุ่มชื้นเป็นอย่างมากเลยค่ะ และเราจะตามด้วยปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอกก็จะเป็นธาตุอาหารชั้นดีให้กับต้นขิงของเรา เราจะรดน้ำลงไปก่อน เพื่อไม่ให้ดินนั้นเขาฟุ้งกระจายเวลาที่เราคลุกค่ะ และจะตามด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เขาก็จะช่วยย่อยธาตุอาหารทั้งหมด ทำให้ดินนั้นร่วนซุยเป็นอย่างมากเลยค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าดินนี้ให้เข้ากันค่ะ แล้วเรานำมาใส่ในตะกร้า เราจะใส่ไปประมาณ ค่อนๆตะกร้าค่ะ เราก็จะนำขิงลงไปปลูกเลยค่ะ ขิงที่เราชำไว้2อาทิตย์ก็จะออกรากมาเป็นอย่างดีเลยค่ะ รากก็จะขาว รากขาวคือรากที่สมบูรณ์เป็นอย่างมากค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มที่จะแตกหน่อเขียวๆมาให้เราแล้วค่ะ ถือว่าเขาแตกหน่อได้เร็วมากเลยค่ะ ดินที่เราผสมลงไปก็จะเป็นดินที่ค่อนข้างจะร่วนซุยมีธาตุอาหารที่เยอะพอสมควรเลยค่ะ เราจะเติมดินลงไปให้เต็มเลยค่ะ หลังจากที่เราเติมดินลงไปเต็มแล้ว เราจะเอา ใบไผ่นี้มาคลุมหน้าๆตะกร้าค่ะ เพื่อช่วย ดูดอมน้ำเวลาที่เรารดน้ำ เขาก็จะเย็นอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะขิงก็จะไม่ชอบ แดดที่ร้อนจนเกินไปค่ะ ส่วนการดูแลเรื่องอื่นๆ เราก็จะรดน้ำทุกวันวันละ1ครั้ง เราจะไม่ปล่อยให้เขาแห้ง ถ้าต้นเขาแห้ง ต้นเขาก็จะแห้งเหี่ยวลงไปได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ